สวัสดีครับวันนี้เราพามาชมบ้านเดี่ยวนะครับของโครงการนิสาสิรินะครับเป็นหนึ่งโครงการที่ ใกล้นิคมอุตสาหกรรมสามสี่ครับ โครงการนี้จะติดกับ โรงน้ำแข็ง วาย เค นะครับเส้นทางเทคนิคบูรพานะครับที่จะไปออกทางเส้นหนองช่องแมวหนองโพงนะครับผม ก็เดินทางเข้านิคมได้หลายทางนะครับทางเส้นนี้นะครับแล้วก็การจราจรนั้นไม่แออัด นะครับผมก็เดี๋ยวเราพาเข้ามาดู ด้านในบ้านนะครับ พื้นที่ก็จะเริ่มต้นที่สี่สิบตารางวานะครับผมจะเป็นบ้านเดี่ยว สองห้องนอนสองห้องน้ำนะครับแล้วก็หนึ่งห้องรับแขกหนึ่งห้องครัวนะครับ แล้วก็ที่จอดรถนะครับ แล้วก็ในส่วนโปรโมชั่นของเรานะครับผมก็จะเป็นฟรีโอนฟรีจดจำนองนะครับผมฟรีมิเตอร์น้ำฟรีมิเตอร์ไฟนะครับ แล้วก็ฟรีแอร์นะครับ หมื่นสองพัน บี ที ยู นะครับแล้วก็ฟรีผ้าม่านทั้งหลัง ฟรีแท้งน้ำนะครับผม แล้วก็ทางเราดำเนินเรื่องยื่นกู้ให้ฟรีนะครับ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดเบื้องต้นนะครับก็เนี่ยครับ จะเป็น จะเน้นตรงห้องรับแขกนะครับโล่งกว้างนะครับผม ตัวบ้านก็จะโปร่งนะครับสบาย นะครับผม แบ่งเป็นสัดเป็นส่วนนะครับแล้วก็ อยู่ติดกับ เส้นรองเลยนะครับผม ก็ ออกไปประมาณสัก สองสามร้อย เมตรครับก็เลี้ยวเข้านิคมได้เลยนะครับผม ตรงนี้ก็ราคาเริ่มต้นที่ล้านกว่าบาทนะครับผมก็ลูกค้าสนใจสอบถามนะครับมา ทางลิงก์นะครับลิงก์ทางเพจได้เลยนะครับหรือ ทำเบอร์ติดต่อที่เราให้ไว้นะครับผม ลูกค้าสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ แล้วก็เรายังมีอีกหลายโครงการนะครับที่ จะเสนอ ก็ฝากกดติดตามนะครับผม ช่อง YouTube ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ